อันนี้เสร็จแล้วบน
สบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสักครู่สักคนพี่น้องปองไป
เฮ้มาเจอนี่นี่บ้าน
บางไพ่มันบางได้บทมันแตกพี่น้อง
เจ้านี่
วันนั้นเรื่องตอนแรกว่าสิเมื่อไปรถรถผ่านได้รถตาย
ยา
ยกผ่าน บ่ได้เรื่องผ่าน
แม่
อันจุดพูดแล้วก็เตรียมสิจูบังที่สอง
เออเพราะว่าบ่อันเปิดไฟไฟไงนะมันต้องมีผูกขึ้นก่อนเขาจังจะจูดได้
แล้วนะคาตะกล้อง
เอาเขาจะจูดผูแล้วแล้วเขาเจ้าก็จูดบังไฟมันก็แตกเด้บัดนี้ก็ผูกอีก
พาทีมงานเรามากินอยู่เฮือนบ่าวมีพี่น้องครับผม พอลงเทนเปิดหูเปิดตา
ได้ยินเสียงไหม
เอาขาตั้งกล้องมาให้แม่ลูกตัวนั้นน่ะ
พื้นบังนี่
บ่ได้บ่ได้คอพอดบ่ได้คอยังบ่เนาะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วบัด แก้วจุดไปเทียนก่อนนะ
อืม เย็นเย็น ขาตั้งกล้อง
มันจุดตะกี้ตายเนาะอันนี้มันใส่ซอสเบสมาได้ปังปีนะเขาจะตายขึ้นไปจุด อันนี้เขาใส่เครื่องซอสอะไรแตก
รถแห่นะท้องคันอยู่นี่
รถแห่สอง
โอ้ยมันแตกออกเต้นๆจ้ะ
นั่นนั่นนั่น
ซ้ำกันกับเขามาแต่บุญนวาปีนามขึ้นพ่อต้องเมื่อสิยืนเงินเขา
อ้าว
เบิดคืนว่าซั่นหรอว้ายว่าซั่นเมียเขาว่ามันนอนอยู่น้ำคอยอยู่เบิดคืน
ใครจะเมีย
กระเพรารถให้เขาเฮ้ยไฟเก่ามาเขาเจ๊สีกระย่าง
ใครจะเป็นพยเมียเป็นพยานให้
เอออันแน่นบ่ได้อยู่นำกันกับเมียเวทตายเนาะ
เออ
นั่นแหละอ้ายคอยปัจจุบันพุ่น
โอ้
เห็นอยู่ไส
ทางลงบ้านใต้
หนาคือการว่า
นอนเฮือนให้เผารถให้เขาแล้วรถ
สำคัญกับเมียเมียใบกับมันเอื้อยเพิ่นแล้วเฮาเฮาก็ไปถ่วงจนผิดแม่เฮาคิดว่าพี่นางตา
ยื่นไว้แล้ว
ทุ่มบอกมันอันเดียวก็จะได้ตากระทุ่ม
อืม
ต่างแต่ทุ่มเตี้ยกว่า เออ
โน่ยิงกับคุณมาเอาเด้อโน่
โอ้ยนอนปากนาง
นี่นี่แหละดอกยาซีนนะยังนี่น่ะ มาไปแก้มเลยเฮ้ย เอาไปกินพุ่น
มาเอานะแม่นี่
เอา
ซีดา
มาไอ้น้องมา
ท่านมีผู้กินได้นี่เอาไปกินในซีดา
ไปเลยนี่
มันก็กินหน่อยแต่แคท
โอ้ยกับมันเบิดแต่กันเอาอีขาเหนือนะไม่มี
เล็บเอา โอ้ยอยู่ในใจกับแม่มีห้องมีห้อง
มันเป็นอย่างนี้
มีลม
มาได้ซีมนะ
สนุก
สะพอน
จานซีนะงุ่มเลย
บอกมันจะเริ่มเหมาะแล้ว
ยายเงิงมาบอกว่าผูกแคนแล้ว
ก็บอกสองเถื่อ
ได้
หมอเงิงนะพัวบรรณากาเป็นเบาหวานเหมือนเดียวนี้
เราย่านบ่
เทิงตับอ่อนแอ
ตรวจ
เทิงยัง
ตรวจตั้งแต่แรกก็บ่ตรวจ
มีแต่ว่าบ่พอบ่
ตรวจนะถ้าไปตรวจรวมเนี่ยมันจะบ่เห็นอีหยัง
แต่แห่น่ะเป็นแล้ว
เบาหวานก็มี
ต้องตรวจเฉพาะเบา
ไป เห็น
จักเบาหวานจักไขมันบอก
หวานเออความดันจังซี่
ความดัน
ถ้าตรวจเฉพาะโรคแล้วมันสิได้ฮู้
ตับอ่อนแอ
เอาไปรู้ได้
จะใช้แนวคนนะ
เอ้ยยังกระตึกไป
แต่ว่าไปตรวจใช่ก็บ่มีหยังหรอกว่า
เออนั่นแหละว่า ก็ตรวจมัน
บ่ขึ้นเอาหมอน้อยมาตั้งอีกหมอหนึง
ตักเอาอีกที่หมอก็มีอยู่ คุณหมอนะอยู่ใน
มา มา
เขายื่นหมอนะมาให้
มาไอเทียงไอเลย
เมื่อนี้หรือเมื่อวาน
มันบ่กล้ามามันว่า
ว่าง
ว่าโอ้ยสิบ่กล้าวะ
ซีกเมื่อวานนี่ตอนแรกเมื่อวาน
สร้างเสียงสร้างเสียงสามเออแต่กูบ้ากูเจ้าไปเกิน
ผู้บ่าวบางไพ่น่ะบ่
กูบ้ากูบ้า อะไรมันสร้างเสียง
มากันยกกันมาทั้งบ้านลังสีเขียวเลยยกเย็นน้องกรกับแม่กับพ่อ มาเงี้ยวกำลังมาอีกสี่คน
อยากกินใกล้กันไรเอา
เจเสิร์ฟ
แก้วครบแล้ว
แขกเพิ่นหลายจักสิเบิ่งทางใด
เคเค วันว่าแก้วแก้ว
กินแล้ว
แดงเนี่ยเนาะ
ต่อพี่น้องจ๋าเนาะตอนนั้นโทรศัพท์ฮ้อนแฮงเปิดมาบ่เจอเน้น
สบายดีเด้
น้อย
อพี่น้อง ทุกคนพี่น้องเอ้ย
บ่เคยอยากอยากอ้วนขึ้นกว่าเก่าเนาะเน้นนี่
พร้อม
ว้า
น้ำหนักลงห้าโลวะยัก
ลงบักหลายเลย
ลงบ่เฮ้ย
อ่าโธ่ จนจนตกใจว่าเอ้า
มันแม่นอยู่ว่าไอ้ดาวบ่
เออแม่นหรือบ่แม่นวะตกใจวัดสะดอก เอาแล้วพัดแม่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นชิกเด้นี่นะ
อืม เอาเคยกล้าเคยกลางมานั่งแคมเคยใหญ่ไปเฮ้ย
ครับครับครับแป๊บนึงก่อน
พี่น้องเอ้ย
เติมก่อน
อันนี้น่ะทีมมานโมงเฮาเนาะอันนั้นก็สิ
แต่ละโซนน่ะ
มันอันนี้ก็สิเป็นทางเจซี
มานะห้านอยู่บ่แมลง
อันนี้ก็นวะอนพองเนาะ
มานะห้านอยู่แมลงน่ะ
มาแล้ว
ส่วนไหนเด้อ
ร้อยเมีย
กระติกกระติกหาหน่อยเด้อ
ร้อยเมียมาเที่ยตัว
จริงๆตึงๆมาหน่อยเด้อ
หืม
มาเย็บอยู่ได้
สิเย็บยังบ่ได้เย็บก็จักชั่วโมงสองชั่วโมงกันยังดี
เออ หลายนะ
ก็ได้
นอนอิ่มกินอิ่มแล้วกับ ไอ้เทนน่ะก็ไปอยู่หูกับน้องทำเนาะ
พอปล่อยกันอยู่ได้
แล้วก็ทีมงานเขาอีเมซอนพี่น้องจ้าเนาะ จะถ่ายฮอดใส่แล้วโทรศัพท์ก็ฮ้อนเป็นวุ่นๆอยู่
โทรศัพท์เครื่องราคาแพงเขาบริษัทอ่อนยามฮ้อนนะ
อืม น่ะนี่
สู่เครื่องดับไปซะ
เออ
อือ
เครื่องหมื่นสองหมื่นสามดอก
เซฟ
ก็ขอบ
ฮะ
คุณเจ้าภาพเนาะเจ๊มาลาแล้วก็บ่มีเพิ่นต้อนรับอย่างดี เสิร์ฟน้ำสติง
เจียมาลาจุบได้นาง
ถ้าจะเก็บแต่แพ้มั้ง
จนบ่ได้นั่งเจ้าภาพ
แล้วนะมั้ง
หับแขนนะวะ
รับแขก
แตงโมแล้วนะ
นางบอกว่ากินกินไปโลดกินกินได้นางว่าปีละเทื่อ อีเสี่ยวก็ชวนไปกินอยู่เลยนะอีเสี่ยวแหล่นะ
จ้าไอ้
ไปเอาต้มน้ำเสียวมา
ใช่เลย
ลุก
อ้าวพอน้องทามต้มอยู่แล้วยกไปทางไหนแล้วสินะ
เออขอพันหนาพันตา
เคยแกล้งนะว่าหมูน้อยขี้เหี่ยเด้อนี่
ฮะ
มาตูดลายนะหมูน้อยนะเอาเหือะ
มันอะไรนะมันวิทย์ขี่ไหลแล้ว
บ่ <laughs>
มีแต่ทองอย่างเดียว
แม่นั้นวิทย์ขี่ไหลแล้ว
ขาดแต่เคยหลาพี่น้องก็เคยหลาในมาบ่ได้
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ไปหา
ต้มน้ำ
เออบรรดาเคยเฮาเนี่ยเนาะ
ไอ้เอามามาตามตามตาม
เจ้าน่ะ
มาบริวารไรยังห่างพี่น้องเอ้ย
โอ
นางกล้วยเออมีเด้อ
้ยมาฮอนมันส่วน
ส่วนส่วนเสียงเสียงสวนเสียงซิก้ไม่ต่ำแล้วนี่
โอ ยอากล้วยกล้วยเด้อลูกเด้ออืมระวังหัวเข่าเออมีเสียบ
เอ้ ย เป็นไงเสียงไปอยู่วัดตั้งสิบห้ามื้อเฮ้ยบ่ได้พันยังบ่
เออมีเอาขาขึ้นเพื่อน้องเออเจ้ากระถอดเกือบแล้วขาขึ้นเออเอากล้วยเอ้ยวันนี้ลูก
เมื่อวันที่สิบหก ว้าวว่าอยากไปหาอัน
อืม
เพิ่นอยู่
กล้วยเด้อลูก
พอจากเสิร์นไปหานั่นเสียงสิ
แม่นปัดมือเนี่ยผัด
กล้วยเอ้ย
เอา
บังเอิญผัด
มีนอน
ยกยกที่เส้นน้ำทอก
ผัดอันนะ
สวัสดี
ยกก้อนเจ้าน่ะหอยอันบกก้อน
ประเทศวัคซีนหมูมันเลยช่วยแล้วโอ้ยบ่ได้ไปอยากกระเทินเลยวะ
ได้สั้นอยู่แต่ว่าเน้นกันนะ
หึ
ย่ำกะ
ยำ
เออได้กินอยู่แต่ว่ามื้อน่ะนะ มื้อตอนเช้ามื้อผูกแขนละบ่าวนะ
ทั้งยำทั้งมี
ยำยำ
มือมันเจ็ดนั่น
วันที่สิบเจ็ดตอน ซันเพนน่ะเด้
ทั้งยำทั้งหมี่
อืม
ขึ้นไปถวายบ่
ทั้งยำทั้งงานหมี่แล้วมื้อน่ะน้องน้ำไปถวาย ตอนนั้นท่านได้ซึกกันเนาะ
ยำกับหมี่
เออ
บ่เห็นบ่
บ่เห็นบ่เฮ้ย
โอ้เห็น
อ้าวนะมึงไผไผบ้านนี่น้ำ
เออนั่งไปคนละพวก
เอาแล้วน้ำ
บ่อันยำนะบางที่ก็บ่ได้หากมีนั่นได้ซัว
และ สามสูตรผู้ใด
มีน้ำไหน
ปลาตัวอีเมียเขาคือเลอะแช่นะ
มีน้ำคือข้าวปุ้นนี่ได้
มาแล้วยังวะ
โอ้ย
บ่มีเอ้ย
ก็ขออีแม่ใส่นมมาแล้วมื้อนี้จะว่าบังไผตุ้มต่ำนะ
แต่เขาแต่เอาบ่
แน่นอนบ่มียืนยันว่าบ่ได้กิน
โอ้ สิคลอดเดือนได้เนาะแม่คอยนี่เนาะ
จะได้อันอาจจะเป็น ยากจะได้นั้นอยู่ติ
อืมก็คู่ได้สั้นอยู่ดอก หัว
ได้นะห่อปะนามห่อบักลายหนึ่ง
ขึ้นไปนะบ่
บริษัทนี่แหละ
ได้กับบริษัท
กินข้าวบ่ฮอสิบคำแต่ละมื้อแต่แต่แต่ละคาบกินข้าวไปก็เดียวอิ่ม
บ่
เออ
กินข้าวไปก็เดียวอิ่ม
แค่นั้นบ่
ว่ายซีนจักจับเลยเฮ้ย
เออ
ตุ้ยนะบาทเนี่ย
ยำแรงก็
จับแต่ตุ้ยนะ
คือว่าบ่ได้หิวบ่ได้นะ
ธรรมดาเนาะ
อืม
อยู่ได้
เฮาซิน
กินก็อยากอยู่บัดอยู่ปัจจุบันก็เศร้าเองอิ่มเองเอาแล้วอิ่มเองก็เป็น
ให้กินจับให้ตุ้ยบ่จะชิกนี่ก็บาท
โอ้ยมือนะคิดฮอดเด้ว่ะคิดฮอดอันมือปาร์ตี้นะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยว
คิดฮอดเพิ่นเด้
มือเคยกลางกำลัง
ว่ะ
เฮาน่ะขีดอยู่เฮายันเคย
ว่า
แจ้งไว้โพดมื้อนั้นนะ
นี่แหละแน่นอนเฮาน่ะยันเคยกลางอันลงไปเอาอันจัวไม้ เออแต่ขนาดมาฮอดคอกหมูแต่ก็ยังลบคืนมือน่ะคิดย่านคัก
บ่ มาปลาเมียไว้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยปลาไว้แล้วก็โอ้ยลงช่องมึงหมูก่อนว่ะ
ไปเลย
สองหมูแล้วห้วยบ่ได้ขึ้นมาทางเฮือนนะบัดนี้ พวกมาทางห้องหมูเป็นไงคะลัดมาเลยแนว
จับไม้บ่จากป่าพุ่นแหล้ว
เมียอันบ่ได้โทรหาว่าซั่น
โทรหา
บ่แล้ว โตบ่ย
ไปไปได้หมูน่ะหน่อยบ่
ฮอดฮอดบ้านแล้วว่ะ
นะบ้าว
โอ้ยว่ะ
สิบทจำไม่นะได้ลีน่าว่าไรงัวไรคุ้ยก็มีเด้อมากจ้ะ
โอกเอกโอกเอกก็มีบ่
จะคุยจะคุยบ่
มื้อแลงนี่ก็หกโมงเช้าแล้วก็ปิด
อืมหกโมงแลงหกโมงเช้า
มาเลยแข่งมาแรง
เพราะงั้นเขาสิปล่อยถ้าเมียปล่อยก็จะมา
มานำกันหมดแล้ว
บ่าวเมียปล่อยได้พี่น้องเอ้ยถ้าเมียบ่ปล่อยก็คือว่าบ่ได้มา
บ่ได้น้อยแน่นอนเพิ่นสินอน
เฮานี่เฮานี่ผัวนี่เอาลูกแล้วบ่ได้ปล่อยผัว
มือน้อยไปเอาจานให้พ่อนะลูกพ่ออยากกินปุ้นไหมเดี๋ยวเอาจานน้ำแมว
จานน้ำมะออนนะลูกอาจารย์ให้แน่ออน ให้บ่ได้
ปุ้นจักบาทนี่
แซ่บแซ่บ
ผักบ่ ฮะ
ยังเป็นได้บังไฟบังไฟแสน
บ่บ่
กลุ่มเจซีซั่น
จังหวะเป็นอะไรเนาะ บ่ค่อยแซนได เขาได้บ้างบ่ได้ คือว่า
สามสี่บังแล้วบ่ขึ้น
สองสามบังบ่ได้ขึ้น
บังแรกก็แตก
มันมีแต่เสียงอู้อู้อู้แล้วก็มีใส่หม้อ
เออ
สุหัวมัน คือว่าเจ้าที่เพิ่นก็สมควรอยู่
มาไปคอกจะที่บ่
อยู่ไสก็มีเจ้าที่บ่ล่ะเนาะโอ้ยแดดอีหลีหรอ
เพิ่นได้ผ่า เฮ้ยเจ้าที่เพิ่นสิอันนั้นยังเด้น้องเอ้ยหน่อย
อืม
อนุญาตอยู่ดอกบ่
อืม
เอื้อยเพื่อนเลยเด้อ เจ้าที่เพิ่นว่าทดสอบเพิ่นว่า
คุยแล้ว ครับ จักคลิปได้เลยเนี่ย แช่เลยเด้คือว่า
นี่เสียไปหาผู้บ่าวอยู่ล่ะ
มันหลัง
<coughs> ลาแล้วเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องก็สบายดี โทรศัพท์ของเป็นวุ่นๆ